สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาวิเคราะห์ดวงชะตาประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปของคนลัคนาราศีเมษนะคะ ในเดือนนี้เดือนพฤษภาคมเนี่ยนะคะจะมีดาวย้ายนะคะดาวย้ายอยู่หลายครั้งอะนะคะ โดยที่ดาวพุธได้ย้ายสองครั้ง ดาวศุกร์ก็ย้ายสองครั้งเช่นกัน ดาวอังคารย้ายดาวอาทิตย์ย้ายแล้วก็ดาวเกตย้ายเราจะ มามาวิเคราะห์แบบโดยรวมดีกว่านะคะ ในคลิปวิดีโอนี้เป็นการผูกดวงวันที่ สิบเก้า พฤษภา ซึ่งดาวส่วนใหญ่ย้ายแล้วนะคะย้ายหมดแล้วนะคะยกเว้นดาวศุกร์ที่จะมีการย้ายครั้งที่สองในวันที่สามสิบแค่นั้นเองนะคะทีนี้เรามาวิเคราะห์กันว่าจะเป็นอย่างไรคนลัคนาราศีเมษเนี่ยนะคะช่วงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบพฤษภาเนี่ยนะคะตัวตนของท่านเนี่ยก็ยังเป็นช่วงที่เหมือน ยังมีความกระตือรือร้นมีอ่าเขาเรียกว่ายังมีไฟทำนู่นทำนี่ยังเป็นช่วงที่ออกเดินทางไปสังสรรค์หรือว่าเข้าสู่สังคมหรือเป็นช่วงที่เราพบปะผู้คน มากหน่อยอย่างนี้ก็ได้นะคะแล้วก็ ทำอะไรเกิดลาภผลได้ดีด้วยนะคะในช่วงจังหวะนั้นแต่เมื่อดาวอังคารย้ายนะคะหลังวันที่สิบไปดาวอังคารย้ายละดาวตัวตนของเราเนี่ย เข้าสู่เรือนพันธุแล้วก็ได้ตำแหน่งเป็นนิจเนี่ยอ่อนด้อยอ่อนกำลังลงเนี่ยตัวเราเนี่ยนะคะก็อาจจะเริ่มหมดไฟลงไปบ้างเริ่มมีความอ่อนล้าบ้างพลังชีวิตเริ่มอ่อนแอบ้างช่วงนั้นก็ ดูแลสุขภาพนะคะแล้วก็ เป็นไปได้ก็อย่าทำอะไรที่เสี่ยงๆอย่าทำอะไรที่ รู้สึกว่าไม่ปลอดภัยกับสุขภาพตัวเองหรือว่าการดำเนินชีวิตตัวเองนะคะกันไว้ก่อนนะคะแล้วก็ถ้ามีเรื่องอะไรที่จะต้องตัดสินใจหรืออะไรก็ ต้องพิจารณาดีๆต้องรอบคอบอย่างเงี้ยนะคะทีนี้ เรามาดูเรื่องการเงินกันการเงินของคุณจะเป็นในลักษณะไหน การเงินเนี่ยนะคะคุณ ค่อนข้างที่จะใช้จ่ายเงินเยอะเนี่ยนะคะแต่ขณะเดียวกันการเงินก็ยังมีการไหลเวียนดีอยู่นะคะเงินทองเนี่ยก็ยังมีการไหลเข้าเข้ามา การหาเงินหาทองคุณคุณอาจจะมี connection ใหม่ๆอาจจะมีลูกค้ามากขึ้นอย่างนี้ก็ได้นะคะแล้วก็ส่งผลดีต่อรายรับของคุณได้ดีแต่การเสียเงินของคุณก็จะเสียเงินไปกับบุตรหลานเสียเงินไปกับการลงทุนเสียเงินไปกับคนในครอบครัวได้ด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็ ในลักษณะอย่างเงี้ยนะคะบางทีเราก็ใช้จ่ายเงินไปตามความ คิดความรู้สึกความต้องการตามกิเลสของเราอย่างตัดสินใจอย่างรวดเร็วยังไม่ทันได้คิดหน้าคิดหลังอันนี้ต้องระวังนะคะสำหรับคนลัคนาราศีเมษ ทีนี้ เรื่องการเงินไปแล้วมาดูเรื่องการงาน การงานจะเป็นอย่างไร มีลักษณะที่ว่าการงานเนี่ยจะมีโอกาสที่ ปรับเปลี่ยนปรับปรุงนะคะ มีการพัฒนาในช่วงปีเนี่ยนะคะ แล้วก็ในลักษณะในการเปลี่ยนแปลง ที่จะให้เข้าที่เข้าทาง แล้วก็อาจจะมีงานใหม่ๆ หรือช่องทางหาเงินใหม่ๆได้ด้วยนะคะ จะจังหวะ ก่อนวันที่ สิบห้า เนี่ยนะคะ ก็จะเห็นได้ชัดนะคะ แล้วก็เป็นลักษณะที่ค่อนข้างที่จะ มีทิศทางที่ว่าคุณก็อยากจะทำนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องพิจารณาดูดีๆเนี่ยนะคะ เพราะว่า เวลาเราจะทำอะไรก็ตามเนี่ย เราก็ต้องพิจารณาเอกสารพิจารณาสัญญา หรือการทำอะไรธุรกรรมอะไรที่เกี่ยวพันเกี่ยวข้องนะคะ เกี่ยวกับการเงินการทอง เกี่ยวกับเอกสารสัญญา เกี่ยวกับคำพูดเนี่ยต้องระมัดระวังหมดเลยนะคะ แล้วก็ช่วงที่ระมัดระวังได้ก็ช่วงที่ดาวพุธเนี่ยวันที่สองถึงวันที่หกเนี่ยพุธถอยหลังไปเนี่ยนะคะเข้าสู่ราศีมีน ซึ่งอยู่ในเรือนวินาศเนี่ยช่วงจังหวะนั้นก็ก็ไม่น่าเป็นจุดที่ดีอะนะคะ เพราะว่าดาวพุธก็ค่อนข้างที่จะเสียหายหน่อยนะคะ แล้วก็ถึงแม้ดาวพุธอยู่ร่วมกับดาวราหูก็ยังต้องระมัดระวังเนี่ยนะคะ การผิดพลาด การทำอะไรที่ ถูกเอารัดเอาเปรียบได้ อันนี้ต้องระวังนะคะสำหรับคนลัคนาราศีเมษ เพราะฉะนั้นทำอะไรให้รอบคอบนะคะ เกี่ยวกับเรื่องเอกสารสัญญาเนี่ยนะคะ ทีนี้เรื่องความรักความสัมพันธ์ล่ะเป็นอย่างไร ความรักเนี่ยมองเห็นว่าก็จะเป็นความรักที่ดีๆ ความรักเหมือนเพื่อนนะคะ มีความผูกพัน มีความเกี่ยวพันกัน ในลักษณะที่มิตรภาพค่อนข้างที่จะดี มีความเข้าอกเข้าใจกันดี มีโอกาสได้เดินทางหรือทำอะไรร่วมกันได้เยอะขึ้นนะคะสำหรับ คนที่มองหาคู่รักหรือว่ามองหาแฟนก็มีโอกาสนะคะจะพบเจอเหมือนกันโดยเฉพาะ เด่นๆเลยในเดือนนี้นะคะก็มีโอกาสสูงนะคะเกี่ยวกับการพบเจอคนรักได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยบางทีเข้ามาก็อาจจะเข้ามาหลายคนได้เหมือนกัน เราก็ต้องพิจารณาให้ ละเอียดหน่อยนะคะแล้วก็ ค่อยๆคบอย่า รีบร้อนในการตัดสินใจ อันนี้ก็จะเป็น ลักษณะหนึ่งนะคะสำหรับคนลัคนาราศีเมษที่จะมีโอกาสแบบนี้นะคะ ทีนี้ สิ่งที่มองเห็นเนี่ยนะคะในเดือนนี้ ที่ดูแล้วเนี่ยนะคะที่มีแนวโน้มที่จะชัดเจนก็คือคุณอาจจะต้อง ระวังเรื่องการลงทุนให้ดีๆคุณมีโอกาสที่จะมีการลงทุนอย่างรวดเร็วเนี่ยนะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะ ใช้เงินหรือว่า ใช้จ่ายเงินเนี่ยนะคะ อย่างรวดเร็วได้ด้วยนะคะอันนี้อันนี้ต้อง ระมัดระวัง การใช้จ่ายเงินของเราบางทีปุบปับฉับพลันมีรายจ่ายเข้ามาอะไรเงี้ยอันนี้ต้องต้อง ค่อยๆดูแล้วก็ บริหารเรื่องการเงินดีๆก็จะไม่ผิดพลาดนะคะแล้วก็สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งเรื่องความคิดความอ่านบางทีก็ยังไม่ค่อยปลอดโปร่งนะคะบางทีก็จะท้อแท้ใจได้ง่ายอันเนี้ยนะคะก็ต้อง ให้กำลังใจกับตัวเองแล้วก็ปลุก เขาเรียกว่าปลุกพลังในตัวของเราเองให้มากๆนะคะเพื่อที่จะฝ่าฟันปัญหาอะไรต่างๆที่เข้ามากระทบ คุณเข้ามานะคะเพราะปัญหานี่เข้ามาหาตัวคุณแน่นอนแต่คุณต้องค่อยๆแก้ไปทีละสเต็ปนะคะแก้ไปทีละอย่างคุณอย่ารีบร้อนแก้ทีเดียวเอา มีสามเรื่องเข้ามาก็จะแก้ทีเดียวสามเรื่องไม่ได้ต้องค่อยๆแก้ไปทีละขั้นทีละตอนเนี่ยแล้วคุณก็จะประสบความสำเร็จความใจร้อนความวู่วามจะทำให้เกิดผลเสียหายได้นะคะสำหรับคนลัคนาราศีเมษก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ระมัดระวังดูแลสุขภาพด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็จบคำทำนายของคนลัคนาราศีเมษไว้เพียงแค่นี้ฝากไว้เป็นแนวทางฝากไว้เป็นไกด์ไลน์ในการใช้ชีวิตในเดือนพฤษภาคมนะคะ สร้างกุศลบ่อยๆทำบุญไหว้พระนะคะสวดมนต์ก็ได้นะคะหรือว่าทำสมาธิบางคนก็ชอบทำสมาธิไม่ได้ชอบสวดมนต์เท่าไหร่หรือบางคนชอบสวดมนต์ไม่ทำสมาธิก็ไม่เป็นไรก็เลือกเอาแบบที่เราถนัดที่เราพอใจแต่ให้ทำเป็นประจำนะคะสำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ